ครับหัดทำเกษตรยามว่างก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านทุกหม่องทุกบอนทุกพื้นที่เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ เอานะครับคลิปนี้เราก็มาให้อาหารปลาดุกกับหอยเชอรี่เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับเพื่อนๆนะครับบ่อที่เห็นอยู่รอบข้างรอบเอวนี้ก็คือบ่อเลี้ยงปลาดุกนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับอ่านี่นะครับก็เป็นบ่อปลาดุกของเรานะครับภายในบ่อก็จะมีไข่หอยเชอรี่เต็มไปหมดเลยนะครับสีชมพูอยู่ตามอ่าเขาเรียกว่าอะไรผักบุ้งนะครับอยู่ตามผักบุ้งนะครับอยู่ตามขอบบ่อขอบสระที่เพื่อนๆเห็นเป็นสีชมพูเป็นก้อนๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับไข่หอยเชอรี่ทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆนี่ในบ่อเราก็จะมีทั้งปลาดุกทั้งหอยเชอรี่นะครับมีหอยเชอรี่ก็มีทั้งเชอรี่ดำเชอรี่ทองนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่ตอนนี้นะครับนี่แหละปะปนกันอยู่ในบ่อของปลาดุกนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนี่นะครับส่วนนี้นะครับก็คือหอยเชอรี่ที่เราฟักนะครับที่เราฟักแล้วก็เก็บไข่มาฟักแล้วก็เอาไปเทลงในบ่อบ่อปลาดุกปลาดุกนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับอ่านะครับนี่นะครับเพื่อนๆนะครับหอยที่เราเอามาเทลงบ่อปลาดุกรู้สึกว่าจะโตเร็วนะครับโตเร็วมากเลยนะครับเหมือนกับยิ่งอยู่บ่อบ่อใหญ่ๆนะครับยิ่งอาหารการกินก็ยิ่งมีเยอะนะครับจะโตเร็วมากเลยนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับก็มีอยู่สองบ่อนี้แหละนะครับบ่อปลาดุกกับหอยเชอรี่นะครับพี่น้องนะครับนี่โอ้ซูมให้เบิ่งครับพี่น้องกล้องกับซ้ำกล้องนั่นละนะครับกล้องราคาถูกๆครับพี่น้องนะครับก็ซูมได้แค่นั้นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับเขียวชะอุ่มนะครับเขียวชะอุ่มชุ่มชื้นไปด้วยนะครับอ่าพืชพันธุ์ธัญญาหารพนะพนะอันนี้ก็เหมือนเดิมครับไข่หอยเชอรี่นะครับอยู่ตามผักบุ้งนะครับอ่าที่เห็นเขียวๆอยู่ในบ่อนะครับเพื่อนๆอันนั้นก็คือผักกระเฉดครับพี่น้องผักกระเฉดผักกระเฉดที่เอามากินกับผักบุ้งออกมาแกงส้มนี่แหละครับพี่น้องนะครับเอานะครับมาเริ่มทำการให้อาหารก่อนนะครับช่วงนี้ก็อ่าอยู่ในช่วงสัปดาห์ที่สามนั่นแหละนะครับเพื่อนๆประมาณนั้นนะครับถ้าจำมือบ่ผิดเด้อนะครับพี่น้องนะครับช่วงนี้นะครับ สัปดาห์ที่สามนี่จะเริ่มกินแล้วนะครับ บ่อละหนึ่งถ้วยแล้วนะครับ นะครับปลาดุกทั้งหมดที่ซื้อมาเลี้ยงก็ตอนนี้น่าจะเหลือบ่อละสองร้อยตัวนะครับตีเฉลี่ยประมาณนั้นสองร้อยนิดๆนะครับเพราะว่ามีการตาย อ่าเยอะในช่วงแรกๆนะครับเพื่อนๆอันนี้เข้าสู่สัปดาห์ที่สามประมาณนั้นนะครับ จะกินอาหารนะครับอาหารปลาดุกเอ่อปลาดุกรุ่นกลางนะครับเม็ดกลางนั่นแหละนะครับ อ่า ช่วงนี้จะกินอยู่บ่อละหนึ่งถ้วยนะครับ สองร้อยตัวต่อหนึ่งถ้วยนะครับเพื่อนๆช่วงนี้นะครับสัปดาห์ที่สามนะครับ อาอาหารที่ให้ก็เป็นอาหารปลาดุกเม็ดขนาดกลางนะครับเพื่อนๆยังไม่ถึงขั้นปลาดุกโตนะครับเพื่อนๆยังเป็นอาหารปลาดุกกลางอยู่นะครับ นี่นะครับ ตีกันมานึ่งทึ่งถืดครับพี่น้องญาติอาหารกันครับ พูดอะนะครับ หว่านลงไปปุ๊บก็หมดปั๊บครับเพื่อนๆนะครับช่วงนี้ ก็อย่างที่บอกนะครับ ค่อนข้างจะเริ่มกินจุแล้วนะครับเพื่อนๆกินหลายแน่แล้วครับตัวตัวเขาก็เริ่มโตขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าเป็นภาษาบ้านๆเฮาก็ อ่า เพิ่นจะเอื้อนว่าจังไดล่ะผู้เฒ่าว่า ขนาดเท่าๆกับ ด้ามผ้าเพิ่นว่านะครับ ขนาดเท่าๆกับอ่าใกล้เคียงกับด้ามอ่าด้ามที่เราจับมีดนี่แหละด้ามมีดนี่แหละนะครับก็ตัวโตประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่า แต่ที่แน่ๆก็โตกว่าอ่าแป๊บประปา แป๊บประปาในรุ่นอ่ารุ่นรุ่นเท่าไหร่รุ่น เกือบเกือบอ้ายเขาจะเรียกว่าอะไรอะ โตกว่าแป๊บประปาที่เราใช้อยู่ตามบ้านทุกวันนี้มันเขาเรียกอะไรกี่หุนนะ อ่าประมาณสี่หุนได้มั้งนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็จะโตกว่านั้นนิดนึงนะครับ โตกว่านั้นเยอะแล้วล่ะนะครับเพื่อนๆแต่ว่า อืมนะครับก็ เริ่มกินอาหารค่อนข้างจะกินจุสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละนะครับ นี่นี่หอยเชอรี่นะครับอนาคตของเรานะครับ ถ้า ถ้าสมมุติว่าฟักลงไปนี่เป็นอาหารปลาดุกไหมเนี่ยนะครับเพื่อนๆนะครับ เอานะครับปล่อยให้เป็นไปตามกลไกธรรมชาตินะครับเพื่อนๆถ้าฟักแล้วลงไปในบ่อโดนปลาดุกกินนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆนะครับถือว่าเป็นวัฏจักรของธรรมชาติก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆอันนี้กำลังไข่เลยครับเชอรี่ครับ นี่แหละหอยเชอรี่ครับกำลังไข่สดๆร้อนๆกันเลยทีเดียว นะครับเพื่อนๆ นี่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 เอา พยายามหามุมถ่ายอยู่ครับเพื่อนๆว่าจะถ่ายหอยเชอรี่ไข่เขาไข่ยังไงนะครับ ว่าจะถ่ายเนี่ยนะครับ หาวิธีก่อนนะครับจะถ่ายได้ไหมจะตกบ่อปลาก่อนไหมกล้องนะครับ นี่นะครับเขาก็จะมาไข่ตาม กิ่งไม้แบบนี้แหละนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่า นี่เต็มไปด้วยผักกระเฉดครับเพื่อนๆผักกระเฉดตัวนี้เป็นอาหารที่เราที่เขามาแกงส้มนะครับเพื่อนๆกินได้นะครับผักกระเฉดนะครับ เป็นทั้งอาหารปลาด้วยนะครับเพื่อนๆปลาก็กินนะครับผักกระเฉดไม่ใช่ว่าไม่กินหอยก็ชอบครับเพื่อนๆนะครับผักกระเฉดนี่กินได้ทั้งปลาทั้งหอยทั้งคนเลยนะครับ อ่า โตเร็วด้วยนะครับผักกระเฉดนี่เอานะครับ เอาให้ดูเอาให้ดูครับไข่เขาออกมาทางไหนเอ่ย นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เอานะครับหลังจากที่ให้อาหารปลาดุกดูหอยเชอรี่กันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเราก็มาต่อกันที่ใต้ร่มน้อยหนานะครับเพื่อนๆนะครับ เอามาทำอะไรใต้ต้นน้อยหนานะครับนี่เราจะก็จะมาดูปลาหมอกันนะครับเพื่อนๆมาให้อาหารปลาหมอเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็ ถ้าปลาดุกสามสัปดาห์ปลาหมอก็จะสองสัปดาห์นะครับเพื่อนๆอ่าก็จะห่างกันอยู่ห้าวันประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้เป็นปลาหมอนะครับปลาหมอ อายุก็ ราวๆสองสัปดาห์นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนั้นถ้าผมจำมือบ่ผิดครับปลาหมอช่วงนี้นะครับหลังจากที่เราทำการปรับเปลี่ยนนะครับชนิดอาหารนะครับจากอาหารลูกอ๊อด นะครับห้า ห้าสิบนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ อาหารปลาดุกเล็ก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แช่น้ำให้กินนะครับก็ปรับส่วนผสมไปเรื่อยๆนะครับ อ่าก็ลดปริมาณลงลดปริมาณลงนะครับเพื่อนๆนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงปรับเปลี่ยนอาหารอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นนะครับรอบแรก นะครับรอบแรกนี่แหละอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับอาหารปลาดุกเล็กลงไปก่อน นะครับในรอบแรกนะครับในรอบที่สอง นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นอาหารของลูกอ๊อดตามลงไปนะครับเพื่อนๆ นะครับรอบแรกไอ ให้อาหารปลาดุกไปก่อนนะครับ นั่งรอดูก่อนนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆจะ ให้อาหารนะครับหว่านลงไปแล้วก็นั่งนั่งเงียบๆนะครับเพื่อนๆนั่งรอดูเขากินก่อนกินหมดไหมนะครับ ตัวเล็ก กินได้ไหมนะครับเพื่อนๆต้องสังเกตนะครับ อ่า นี่แหละผมจะหว่านลงไปแบบนี้นะครับก็ อ่าเป็นเทคนิคของผมนะครับ ก็คือนักต้องนั่งดูนะครับว่าไอ ตัวเล็กนะครับสามารถกินอาหาร ทีละเม็ดได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าต้องรอให้ละลายก่อนเขาถึงจะออกมากินนะครับ เราต้องหมั่นสังเกตดูนะครับเพื่อนๆ ถ้าตัวเล็กยังกิน นะครับ ถ้าตัวเล็กๆยังกินอาหารปลาดุกเล็กไม่ได้ นะครับ เราก็ต้องนะครับ ให้อาหารลูกอ๊อดปะปนลงไปด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ ปล่อยให้กินก่อนกินไปก่อนรอบแรกนะครับ รอบที่สองก็จะเป็นอาหารปลาดุกอาอาหารลูกอ๊อดนะครับเพื่อนๆนะครับเป็นบ่อเราบ่ผิดบ่ถือโอ้พี่น้องนะครับ นี่เราก็จะให้ไปแบบนี้นะครับ ให้ไปก่อน รอสักห้าถึงสิบนาทีครับ ถ้าหมด หมดหรือไม่หมดก็ตามนะครับเพื่อนๆถ้าหมด ถ้าหมดก็จะเติมลงไปอีกนะครับ แต่ถ้าไม่หมดยังไงก็ต้องเป็นอาหารเม็ดเล็กลงไปอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆเพียงแต่ว่าถ้ากินหมดก็จะเพิ่มปริมาณอาหารเม็ดเล็กลงไปนะครับ ถ้ากินไม่หมด อาหารเม็ดเล็กก็ให้เหมือนเดิม แต่ว่าจะให้ในปริมาณที่น้อยลงนะครับเพื่อนๆนี่นะครับสำหรับปลาหมอสองสัปดาห์ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆในบ่อปลาหมอก็จะเลี้ยงคู่กันกับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของหอยปังนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่มีผักบุ้งนะครับ มีผักบุ้งมี ผักกระเฉดเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับ ครับผมเพื่อนๆครับคลิปนี้ สำหรับการให้อาหารปลาดุกและก็ปลาหมอนะครับ ก็เสร็จสิ้นกันไปนะครับ ทีนี้ นะครับบ่อที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะขณะนี้ก็คือบ่อที่ผมเอาแหนแดง มาเพาะเลี้ยงนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเราก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่าแหนแดงจะขยายตัวได้เร็วช้าแค่ไหนนะครับเพื่อนๆแต่ที่แน่ๆนะครับ มีทั้งหอยคันครับมากับแหนแดงครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ไอเชอรี่นะครับเชอรี่ไม่รู้มาจากไหนนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ เชอรี่น่าจะติดมากับ ผักกระเฉดนะครับ เพราะว่าผักกระเฉดเอามาจากบ่อบ่อปลาดุกนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็คงต้องเก็บออกนะครับเผื่อได้เลี้ยงเป็นหอยปังหรือหอยโข่งนะครับเพื่อนๆ นะครับเอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย แล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องครับเพื่อนๆซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกครับ ท่านใดสนใจเกี่ยวกับงานซ่อมรถก็เข้าไป search หาได้ครับ